ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอขอเธอทางใจคุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆ
รับชมได้เลยนะคะ
ครับครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะชื่นชมนะครับ เยี่ยมเลยนะครับขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการขอบคุณคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้ว
สร้างสรรค์ครับ สิ่งของผมเป็นโคมไฟที่สามารถยึดกับโต๊ะได้ครับ ซึ่งไอตัวยึดเนี่ยเป็นเป็นของเหลือใช้จากไมโครโฟนครับ ซึ่งมันจะมี ตรงนี้ครับ สามารถ ออกแตะเข้าได้ครับ ยึดกับโต๊ะครับ ส่วนของโคมไฟเนี่ย ผมจะใช้ ติด ติดไว้โดยเทปครับ แล้วก็จะมีตะเกียบ มีตะเกียบเสริมความแข็งแข็งแรงครับ นะครับ แล้วจุดเด่นเนี่ยก็ก็คือ สามารถเปลี่ยนสาไม่ใช่ขอโทษครับสาสามารถลดแสงแสงไฟได้เดี๋ยวผมขอทดลองให้ดูนะครับ สามารถลดแสงได้ ซึ่งผมเนี่ยทดลองด้วยการใช้กระดาษนะครับ เอามาครอบไว้ ถ้าในกรณีที่แสงสว่างเกินไปนะครับ ลดแสงได้ แล้วสามารถที่เปลี่ยนสีกระดาษได้เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นสีสีแดง
ว้าว
ซึ่งเนี่ยเราเราสามารถพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้ครับ อันนี้เนี่ยผมผมทดลองเป็นกระดาษก่อนครับ
สองจากกลุ่มโคมไฟสร้างสรรค์ครับ สิ่งประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่ผมสร้างคือมีชื่อว่า Egg of the Sea ครับ อุปกรณ์นี้ทำมาจากเอ่ออุปกรณ์นี้ทำมาจากวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเชือก หรือว่ากาวหรืออะไรครับเป็นของเหลือใช้ที่ได้มาครับ
อือฮึ
โดยการทำเชือกที่เป็นตัวกรอบนะฮะ เอาเชือก เอาเอากาวผสมกับน้ำครับ จากนั้นนำเชือกหรือด้ายหรือว่าก็ได้ครับที่เป็นเส้นๆไปจุ่มกันครับ จากนั้นมาพันลูกโป่งพันลูกโป่งเสร็จใช่ไหมครับ ให้เอามาให้นำไปตากแดดครับ ตากแดดยังไงก็ได้ครับ เอ่อแนะนำว่าให้ตากประมาณหนึ่งวันครับ จากนั้นฮะพอได้ตรงนี้เนี่ยให้เว้นครับต้องเว้นช่องตรงนี้เพื่อให้หลอดไฟใส่เข้าไปได้ครับ แล้วก็ถ้าอยากให้หลอดไฟมีสี สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง ให้เราเอาสีเมจิก สีสีตามมาให้มาทา
อยากอยากเห็นแบบปิดไฟจังเลยอ่ะอยากเห็นหลอดไฟจังเลยว่าจะสว่างมากน้อยแค่ไหนลูก
ไหนปิดไฟหน่อย
ปิดไฟในห้องให้หน่อยได้ไหมครับ
วิธีการนำไปใช้เอาไว้ตกแต่งพวกร้านค้าหรืออะไรพวกนี้
อ่า
อ่า
นี่
อ่า
โอ้โ
โอ้โ
อาทีละเนยยก
ห
ห
ขึ้นอีกนิดนึงลูกยกขึ้นอีกนิดนึงอ่าโอเค
นี้เป็นการฝึกพัฒนาฝีมือการประดิษฐ์และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ที่หนูสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากให้รู้จักการออม แล้วก็จะได้รู้จักการออมสะสมวันละเล็กวันละน้อยค่ะ ออมไว้เพื่อใช้จ่ายในยามจำเป็นในอนาคต รู้จักวางแผนการใช้เงินให้เกิดประโยชน์ค่ะ สิ่งประดิษฐ์นี้เวลาหยอดตังก็จะหยอดทางรูนี้นะคะ
อืม
เวลาจะเอาตังออกก็ดึงตรงนี้ค่ะ
เออเก๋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 
น่ารักมากเลย
แล้วก็ที่หนูสร้างใสๆตรงนี้นะคะ เพื่อให้เห็นว่าเวลาเงินเต็มก็จะได้รู้ว่าเงินเต็มแล้วค่ะ ก็จะได้นำออก
ชื่อว่าโมเดลแห่งความทรงจำ ใช้จากสิ่งของที่โรงเรียนนะคะส่งมาให้ก็คือไม้ไอติมค่ะ แล้วก็ใช้จากสิ่งของที่บ้านนะคะที่ไม่ได้ใช้ค่ะ
ภาษาระยองภาษาระยอง
ดีมากเลย
ก็ รูปเพื่อนนะคะมาติดค่ะ นี่ก็คือโมเดลแห่งความทรงจำค่ะ
โอ้
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับในของเครื่องดักจับไขมัน คือเราจะเอาน้ำกับ เราจะเอาน้ำที่ผสมกับไขมันลงไปในขวดโหลนี้ครับ หลังจากที่ลงไปในขวดโหลนี้ครับ เห็นภาพไหมครับ ภาพมันจะทำการซึมซับแล้วก็แยกน้ำออกจากน้ำมัน แล้วก็จะซับน้ำออกไปก่อนในระดับหนึ่งครับ แล้วหลังจากนั้นทรายจะทำการแยกน้ำมันออกจากน้ำอีกทีหนึ่งครับ ในทรายจะมีก้อนกรวดอีกครับ จะช่วยชะลอความเร็วของน้ำและจะทำการชะลอให้น้ำมันลอยตัวขึ้นไป แล้วใต้ตรงนี้ครับจะมีผ้าชิ้นเล็กๆ แล้วก็สำลีครับ ผ้าชิ้นเล็กๆ นี้จะทำการกรองไม่ให้ฝุ่นของทรายลงไปหาสำลีครับ แล้วก็จะทำการดูดซับไขมันที่ไหลไหลลงมาครับ แล้วสำลีเนี่ยจะทำการกรองฝุ่นของทรายอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็จะกรองน้ำออกมา จะได้เป็นน้ำสะอาด
ค่ะก็ตัดจากขวดนะคะ เพื่อที่จะมาทำที่กรองนะคะ โดยแล้วก็ใช้ผ้าขาวบางวางบนปากขวดนะคะ แล้วก็ใช้ยางมัดค่ะเอิ่มข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นสำลีกับหินแล้วก็กรวดค่ะสำลีนี่ใช้เอิ่มดูดน้ำมันออกจากน้ำนะคะ แล้วหินกับกรวดนี่ดูดสิ่งสกปรกออกจากไขมันค่ะ ขอบคุณค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
ปรบมือ สุดยอด
เฉินเมยเจ้าเฉินเมยนี่คือไม้แขวนเสื้อค่ะ ที่เอามาดัดหนึ่งหนึ่งชิ้นสามารถแขวนผ้าได้หลายผืนค่ะ อืม วิธีการทำนะคะ เอาไม้แขวนเสื้อหนึ่งอะไม้แขวนเสื้อที่เอามาดัดใช้ทั้งหมดสามชิ้นค่ะ ที่ทำมาดัดสามารถใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอว่ากอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมทำไมสุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยถ้าฝนมันเช้าอยากกลับไปตบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ
เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเรากระทุ่งหัวทะเล ไม่ พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่ง พอถึงสายเขาก็ติดลมคมเทไปตักมารินกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกะน้องเมาส่วนเมาเซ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 
นักวิทยากรทุกท่าน นะครับ แล้วก็ลูกๆนักเรียนที่ร่วมโครงการทุกคน นะครับ ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ขอปิด โครงการค่ายพัฒนากระบวนการคิดสู่การเป็นนักวิจัยสร้างสรรค์ณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ